พระมิ่งแม่ชนนีศรีประเทศ ทรงปกเกศปกเกล้าชาวสยาม ทรงส่งเสริมงานฝีมือให้ลือนาม เป็นศาสตร์งามศิลปาชีพช่วยชาวไทย สิริศรีเฉลิมขวัญวันเฉลิม สิริเสริมผ่องผุดพิสุทธิ์ใส ทรงพระเจริญด้วยพระพลานามัย ถวายจตุรพิธพรชัย ทีฆายุกา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระเจ้านายทวี นริศศิริกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก และเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนครนายก